Vamos para allá a ver si
Relojes a un euro, a un euro.
Ya llegará el buen hombre.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ Aon Jung World กันอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้อ้นเพิ่งไปถ่ายคลิปที่ตลาดมานะคะ พอดีว่าอ้นต้องรีบไปถ่ายแล้วก็รีบกลับมา เพราะว่ามันน่ากลัวนะคะ ก็คือจะมีตำรวจ ตำรวจคุม สามสี่ จุดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นมันไม่น่าเดินนะคะ เพราะว่ามันเป็นตลาด ตลาดล่าง อ๋อไม่ใช่ มันเป็นตลาดของคนประเทศโมร็อกโกนะคะ มันเป็นประเทศที่แบบว่า ประเทศเนี้ยมันชอบลักขโมยของของคนอื่นมาขาย แล้วก็คือเราก็ไม่อยากไปซื้อของของเขา แล้วก็เราก็ไม่กล้าใช้ด้วย มันเป็นของเก่าบางทีนะคะ เขาไปเก็บมาจากขยะ ขยะที่แบบว่า อย่างเราไม่ใช้เสื้อผงเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เราก็จะเอาไปกองไว้ตรง ตรงไหนดีอะ เราจะไปกองไว้ มันจะมีตู้รับบริจาคเนาะ สำหรับคนที่เนี่ย เขาก็คือไม่ใช้ เขาไม่อยากทิ้งในถังขยะ เขาก็จะมีที่ให้เราแบบว่าบริจาคให้เราไปแบบว่าไปเก็บ คนที่มีความจำเป็นต้องใช้อะ แต่ว่าส่วนมากคนที่เนี่ย คนที่ประเทศเนี้ย เขาก็จะแบบไปคุ้ยเอา แล้วก็เอามาขายต่อในราคาที่ถูก ก็คือเป็นการทำมาหากินของเขาอีกอย่างหนึ่งเนาะ เราก็ไม่สามารถไปว่าอะไรเขาได้นะคะ ก็คือแต่ที่ที่อ้นเข้าไปเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ อ้นไม่กล้าเดินนาน เพราะว่าเขาจะมีป้ายติดบอกประกาศบอกว่าระวังของ ก็คือพวกกระเป๋าสตางค์ พวกวิ่งราว พวกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนที่นี่เขาก็จะมือมีมือเบามากเลยเพื่อนๆที่เนี่ย คือเขามาหยิบจับหรือว่ามาจับสร้อยจับอะไรของเราไป เราไม่รู้เรื่องเลยนะคะ แค่เขามาเบียดเรานิดหนึ่งอะ เราโดนขโมยไปหมดแล้วอะ เหมือน เหมือนบ้านเราอะ เหมือนมียาป้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่ได้เป็นตลาดที่ใหญ่มาก ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าตลาดก็เหมือนตลาดนัดบ้านเรา แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นตลาดนัดมือสองนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาดูเฉยๆเนาะ โอเคนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปวิดีโออ้น แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ฝากช่วยติดตามอ้นและฝากเป็นกำลังใจให้อ้นตลอดไปนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ